แบมแบม ปิดเวิลด์ทัวร์ AREA 52 สมศักดิ์ศรี K POP ชายเดี่ยวคนแรกจัด full scale ที่ราชมัง ที่สุดแห่งปี แบมแบม ทำสำเร็จปิดเวิลด์ทัวร์ AREA 52 ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี K POP ชายเดี่ยวคนแรกจัดคอนเสิร์ต full scale ที่ราชมัง ปิดเวิลด์ทัวร์เดี่ยวครั้งแรกในชีวิตลงอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางเสียงชื่นชมล้นหลามได้รับการอวยยศให้เป็นคอนเสิร์ตที่สุดแห่งปีสำหรับ encore คอนเสิร์ตของแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT7 กับงาน 2023-2024 แบมแบม The 1 ST World Tour Encore Area 52 in Bangkok Presented by Xiaomi ที่จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาณสนามราชมังคลากีฬาสถานนอกจากจะเป็นคอนเสิร์ตเติมเต็มฝันตลอด 10 ปีการเป็นไอดอลของแบมแบม แล้วยังสานฝัน อากาเซ่ไทย อากาเซ่ ชื่อแฟนคลับ ที่อยากจะไปราชมังกับแบมแบมอีกด้วย โดยบัตรงานนี้โซเอาทั้งสเตเดียม แบมแบมสร้างสถิติใหม่เป็นศิลปินชายเดี่ยว K POP คนแรกที่จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ราชมัง แบบ full scale และยังรวมความเป็นที่สุดไว้ในงานเดียวไม่ว่าจะเป็นเวทีขนาดใหญ่ที่สุดจอภาพใหญ่ที่สุด production สุดอลังการเพิ่มความปังด้วยพลุและโชว์โดรนอย่างตื่นตาตื่นใจโดยผู้จัดงานไอมี่ไทยแลนด์ทุ่มทุนจัดหนักจัดเต็มทุกฟังก์ชัน แบมแบม เจ้าของ AREA 52 ปล่อยทีเด็ดตั้งแต่เริ่มเปิดฉากสาดความร้อนแรงราชมังสะเทือน ด้วยเพลง Thank You Come Again Wheel Up Sour Sweet Pandora Right ODA พร้อมเสียงกรี๊ดจากอากาเซ่ดังสนั่นท่ามกลางทะเลอากาบง อากาบง แท่งไฟ GOT จากนั้นแบมแบมได้เดินทักทายแฟนคลับทุกโซนทั่วทั้งสนาม ก่อนจะไปมันแบบไม่พักหายใจกับเพลง Take It Easy Ghost และพี่ไม่ล่อลวง ตามด้วยเซอร์ไพรส์แรกในเพลง Slow Mo และ Believe โดรนกว่า 500 ตัวบินขึ้นท้องฟ้าแปลอักษรและภาพเป็นโลโก้ BB ขนนก BAMBAM ตัวเลข 7 อากาบง และปิดท้ายด้วยคำว่า Area 52 ทำเอาแบมแบมกลั้นน้ำตาไม่อยู่ปล่อยโฮด้วยความปลื้มใจ กล่าวขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นลมใต้ปีกสนับสนุน เพราะเส้นทางกว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายเลย หลังซับหน้าตาแห่งความดีใจกันทั้งสนาม แบมแบม กลับขึ้นเวทีอีกครั้ง ปรับโหมดโชว์พลังเสียงและ movement ในเพลง TIPPYTOE และ Let's Dance ก่อนจะเปิดเซอร์ไพรส์2กับ special guest ซึงกิ แห่งวง Red Velvet ขึ้นมา โชว์เพลง Who Are You ด้วยกันเป็น stage แรกของโลกที่ไทย และซึงกิยังได้เตรียมโชว์พิเศษให้แฟนๆ อีก 2 เพลง Dead Man Running และ 28 Reason เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเข้าสู่ช่วงเกือบท้ายงานไฟเวทีสว่างขึ้นอีกครั้ง แบมแบม เสิร์ฟความสุขต่อในเพลง Angel Air และ Subliminal และยังกล่าวขอบคุณอากาเซ่ทุกคนที่มาร่วมสร้างความทรงจำดีๆ ไปด้วยกันในวันนี้ส่งท้ายด้วยเพลง Ribbon ที่แฟนๆ ลุกขึ้นโยกตามและเปียกแบบไม่ทันตั้งตัว แบมแบมจัดให้วันไหลราชมัง Water Cannon เปียกฉ่ำแทบทุกโซนก่อนจะลาแฟนๆ เดินกลับเข้าหลังเวทีไปแต่อากาเซ่ไม่ยอมจบง่ายๆตะโกนเรียกให้แบมแบมกลับมาสนุกต่อ เจ้าตัวไม่รอช้ากลับมาตามคำเรียกร้องและชวนทุกคนโดดมันไปด้วย กันกับเพลง Look So Fine ที่อากาเซ่ทำเซอร์ไพรส์กลับด้วยโปรเจกต์เขียนข้อความ BAM BAM Dream Come True เพื่อย้ำว่าความฝันของแบมแบมเป็นจริงแล้ว แต่แบมแบมรีบบอกกลับทันทีว่าวันนี้เป็นวันที่ความฝันของทุกคนเป็นจริง และสัญญากับอากาเซ่ว่าจะพา GOT7 มายืนที่นี่พร้อมหน้าพร้อมตาในอนาคตให้ได้ จากนั้นไปสนุกต่อกับเพลง NANANA ต่อด้วย Hard Carry ที่จอยเวอร์กันทุกโซนเปียกฉ่ำกันสมใจและแบมแบมยังชวนซึนกิ ขึ้นมาร่วมแจมบนเวทีอีกรอบในเพลง Dumb Dumb ตามด้วยเมดเล่เพลง GOT7 ปลุกพลังอากาเช่ฮึกเหิมทั้งสเตเดียมกับเพลง Lullaby และ Fly แต่เซอร์ไพรส์จากแบมแบมยังไม่จบ ไทยแลนด์บ้านเกิดต้องสมมงดินแดนเมียหลวงได้ดูทีเซอร์ และได้ฟังเพลง Must Be Nice ซิงเกิลใหม่ที่แบมแบมตั้งใจแต่งให้แฟนคลับ ซึ่งยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหน แต่นำมาโชว์ที่นี่เป็นที่แรกของโลกด้วย ถือเป็นการจบเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ โดยแบมแบมได้เผยความรู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมไม่ได้คิดว่าจะโซเอาที่ราชมังส่วนหนึ่งผมก็มั่นใจ ส่วนหนึ่งก็กังวลมาตลอดมันคาใจและทุกคนมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่กังวลมาตลอดมันหายไปวันนี้ กว่าที่จะมีวันนี้มันไม่ง่ายวันที่ทำอะไรก็มีคนชมคนรัก ขอบคุณที่รับรู้ความจริงใจที่ผมมี ให้มาตลอดขอบคุณสำหรับโปรเจกต์สวยๆ BAM BAM Dream Come True ผมสัญญาว่าจะไม่ลืมวันนี้ไปตลอดชีวิต อยากบอกทุกคนว่าแบมแบมทำได้แล้วนะ เซอร์ไพรส์สุดท้ายหลังจบการแสดง แบมแบม ยังได้เปิดเผยทีเซอร์เพลงใหม่ Last Parade ที่ทำเอาแฟนๆ ต่างตื่นเต้นและรอติดตามกันอย่างใจจดใจจ่ออีกไม่นานเกินรอทุกคนจะได้ฟังกันอย่างแน่นอน และครั้งต่อไปไอมี่ไทยแลนด์จะเตรียมเสิร์ฟความสนุกอะไรให้แฟนๆ ชาวไทยได้ชมกันอีก รอติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆ เพิ่มเติมได้เลยที่ Facebook @EMAThailand IG และ X Twitter @EMATH